ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมพบกับงานแข่งขัน Weekly Tournament ฮะของร้าน PN Card Game นั่นเองนะครับผมสำหรับรอบชิงวันนี้นะฮะจะเป็นระหว่างแคนแบงดีมกับแบงดีมด้วยกันนะฮะแต่เป็นคนละสายครับผมซึ่งผู้รับหน้าที่ในการบรรยายครั้งนี้ผมก็จะเป็นผม PN Frigid ปุริดีครับผม
และผม PN Frigid เพอร์ซินิกเช่นเคยครับผม
โอเคครับก็มาดูกันฮะว่ารอบนี้ฮะคู่ชิงแบงดีมรอบนี้ฮะสายในจะเป็นสายที่เป็นผู้ชนะกันแน่นะครับผมก็ผู้ที่เป็นฝ่ายบุกก่อนนะผมจะเป็นทางฝั่งซ้ายนะผมป๊อปปิ้นปาร์ตี้นะครับผม ก็ เปิดมือมาครับผม ดูนะฮะมีเกรดหนึ่งไหมฮะและมีครับผมเป็นคาซึมิเกรดหนึ่งนะครับผมแล้วก็เมื่อไรครับผมเอฟเฟกต์ครับเปิด7ฮะหาคาซึมิที่เป็นเกรด3นะฮะขึ้นมือได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ไม่เจอนะครับผม เอาเข้ากองแล้วสับเลยนะฮะจังหวะนี้ ดูจากสองก้อนไม่น่าจะมีอะไรแล้วผ่าน turn เลยฮะ
แล้วก็เข้า turn ของฝั่งของ Hello Happy World นะครับ เปิดมือมาเป็นยังไง และเปิดด้วย GS เลยครับผม
เปิดส่งมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะออเดอร์เพลงนี่เยอะพอสมควรเลยครับผม
แน่นมือกันเลยทีเดียวครับ แล้วก็ได้มาเป็นเกณฑ์หนึ่งโคโคโรนะครับ ยังถือว่าตรงสายอยู่
ก็ยังดีนะฮะที่ว่ายังพอเจอเกรดหนึ่งอยู่บ้างฮะถ้ายืนค้างเกรดศูนย์แล้วอีกฝ่ายไปเกรดสองนี่น่าจะเกมกันได้เลยนะฮะ
ยิงไปหลังด้วยหนักมากๆเลยครับ และ ride เป็นโคโคโรเกณฑ์หนึ่งครับผม หยิบ Quick Shield แล้วก็เล่นเพลงเกณฑ์หนึ่งครับผม เพลงเกณฑ์หนึ่งบอกว่าครับ ถ้า van เป็น Hello Happy World นะครับ เปิด top 2ใบ เอาใบหนึ่งเข้า soul ครับ และหยิบใบหนึ่งขึ้นมือ และหยิบเป็นโคโคโรครับ ลงมาเลย แล้วก็ครับ skill ของโคโคโรเกณฑ์หนึ่งนะครับ เทค ทั้งช่อง van และช่อง rear เลยครับ เมื่อ unit นี้ตีหรือ boost hit นะครับ จะดู top 2ใบหา Hello Happy World ใบหนึ่งขึ้นมือ แล้วก็ใบหนึ่งเอาไปใต้กองครับ
ก็จังหวะนี้ฮะ rear guard ข้างซ้ายฮะตีเข้าไปก่อนฮะไม่มี trigger อะไรครับผม
van ตีซ้ำไปอีกทีครับ
ให้มาเป็น heal trigger ฮะการ์ดมิดเลยครับผมส่วนทางขวาก็ไม่ได้ trigger อะไรครับผมแล้วเข้า turn ทางฝั่งของป๊อปปิ้นปาร์ตี้นะครับผม ride เกรด2นะผมเป็นคาซึมิเกรด2ฮะเอฟเฟกต์เมื่อลงครับผมทำการเปิด7นะครับผมหาออเดอร์เพลงขึ้นมือนะครับผม ก็จังหวะนี้ก็ไม่เจออีกแล้วนะฮะสำหรับทางฝั่งซ้ายฮะ ออเดอร์ก็ไม่เจอนะผมเกรด3ก็ไม่เจอนะฮะ มาดูกันต่อนะผมแล้วลงมาเป็นคาซึมิเกรด1นะครับผมมีเอฟเฟกต์เก็บนะฮะแต่ว่าไม่ได้ใช้นะฮะเอาตีตัด rear ก่อนฮะ
และให้มาเป็น draw trigger นะครับห่วงซะด้วย
แล้วก็ van ตีซ้ำฮะไปที่ rear guard ครับผม
ยังไงครับเนี่ย ให้มาเป็น Quick Shield ครับเจอเข้า
แล้วไม่เจอนะฮะโอ้โห ผ่าน turn นะครับผม
เข้า turn ทางฝั่งของ Hello Happy World นะครับ ride มาเป็นครับเกรด2คารุครับผม แล้วก็คอคานอนลงมาต่อตูดโคโคโร่เลยครับ แล้วก็ยังไงครับเนี่ยจะลงมาแห่ตีเลยไหม เอาโคโคโรบิดใส่ข้างครับผม
ให้การ์ดเป็น10,000ครับเกรดหนึ่งฮะ
แล้วก็ van ตี van เลยครับ เช็คมาเป็น Critical Trigger ครับผม
จังหวะนี้ปล่อยไปนะผมเป็น normal unit กับ critical trigger ฮะ และเข้า turn ทางฝั่งของ Poppin Party เลยละไม่มีเกรด3ครับผม GS ไปฮะ โอ้โห ตามเทรนกันไปรัวๆนะครับผม
เห็นเขาจีอยากจีบ้างครับผม
แฟชั่นฮะช่วงนี้ฮะแล้วได้มานะผมเป็นคุณตานะฮะ เป็น Poppin Party สายคุณตานะครับผม ก็เลือกเอาออกไป2ใบฮะ แล้ว ride คุณตาครับผม Imaginary Gift Force 2 นะครับผม ปรับ Critical ของ Vanguard ให้เป็น2 cri นะฮะ แล้วก็เอฟเฟกของคุณตาฮะ ไม่เห็นการเข้า soul นะผมพอ ride ก็จะเห็นว่ามีการเข้า soul ก็จะได้ บวก 5,000 นะครับผม และไล่มาเป็นออเดอร์ฮะคิสนามิวสิกครับผมทำการ soul blast 1ฮะ เปิด top 5ใบครับผม หยิบการ์ด1ใบขึ้นมือฮะ ที่เหลือนำกลับเข้ากองและสับนะครับผม จังหวะนี้คิสนามิวสิกก็สามารถที่จะเชียร์แถวหน้า 5,000 ได้ฮะ เพราะว่าอีกฝ่ายเป็น เกรด2หรือสูงกว่าแล้วนะครับผม แล้วก็ใช้เป็นเบอร์เบิลนะครับผม เอาเข้า soul van บวก 5,000 นะฮะ แล้วก็บวก 5,000 จากเอฟเฟกของ van นะครับผม ตอนนี้ van ตีออก 30,000 นะครับผม 33,000 นะฮะ
ทางฝั่งนี้เลือกที่จะปล่อยเลยครับผม
และเช็คมาครับเป็น draw trigger ครับผม กำลังเลือกโยนพลังอยู่ฮะ เลือกโยนพลังให้กับ Vanguard นะครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ แล้วเช็คอีกมาเป็นเบอร์เบิลนะครับผม
แล้วก็2 dam ครับผมไม่มี trigger เลยครับผม
จังหวะนี้เข้าโซนทางฝั่งคุณตาเลยฮะทำการ soul blast เกรด3นะครับผม แล้วก็เลือกทิ้งมือ2ใบนะฮะเพื่อทำการรุกได้เลยครับผม เพราะว่ามีเบอร์เบิลยัดไปนี่ ลุกขึ้นมาง่ายๆเลยฮะสำหรับคุณตา นี่เลือกทิ้งเป็นเบอร์เบิลอีกหนึ่งใบฮะ แล้วก็ต้องหาอีกหนึ่งใบครับผม ต้องเลือกดีๆหน่อยฮะช็อตนี้ เพราะว่าตะกี้ G assist ไปด้วยฮะ เป็น draw PG ฮะ เอาโยนทิ้งไปครับผม แล้วก็ skill ของเบอร์เบิลฮะ เมื่อออกจาก soul ฮะ blast หนึ่งครับผมทำการเก็บขึ้นมือฮะ แล้วคุณตาตีไปหนึ่งทีฮะ wave นี้เป็น 43,000ครับผม2 critical ฮะ
ทางฝั่ง Hello Happy World เลือกที่จะ take ครับผม แล้วออกมาไม่มี trigger อีกแล้วครับผม
แล้วก็เอาข้างตีไปครับผม 13,000ฮะ ตีใส่ Vanguard เลยไหมฮะ ตีใส่ van เลยเปลี่ยนเป็น rear guard ครับผม ดูนะฮะว่าช็อตนี้จะการ์ดไหมฮะ
ให้มาเป็น Critical Trigger ครับผมหวงซะด้วย เข้า turn ทางฝั่งของ Hello Happy World ครับ ride มาเป็นโคโคโรเกต3ครับผม หยิบ Imaginary Gift Force 1ครับผม skill โคโคโรนะครับ เมื่อลงครับ สามารถ search มิเชลจาก deck หรือหลุมก็ได้นะครับ แล้วก็ skill ของมิเชล นะครับ turn นี้ครับ ถ้า van เป็น Hello Happy World ครับ และยังไม่ได้เล่นเพลง สามารถ search deck เหมือนเดิมครับ หาเพลงมาเล่นได้เลยครับผม เรียกว่าเปิด deck กันรัวๆเลยครับ หาของกันอย่าง Yu-Gi-Oh เลยทีเดียว แล้วออกมาเป็นครับเพลงเกรด3ครับผม skill ของเพลงเกรด3ครับบอกว่าเมื่อ Hello Happy World นะครับเข้าสู่สนามในช่วง Battle Phase ครับแล้ว van อีกฝั่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า ตัวที่ลงมานะครับจะบวก10,000ด้วยครับผม แล้วก็อีก skill นะครับ บอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ Hello Happy World ของคุณบน van หรือ rear ก็ได้นะครับ โจมตีเสร็จแล้วสามารถ counter blast 1 call มือลงมาได้อีกรอบนึงนะครับผม แล้วก็ลงมาเป็นโคโคโรเกตหนึ่งอีกหนึ่งตัวครับ เต็มมือเลยทีเดียว
ก็จังหวะนี้เข้ากับทั้งสองข้างนะฮะ
และเปิดด้วย Cannon Boost ครับ ให้กับโคโคโรโจมตีไปที่ vanguard ครับผม 26,000
ขอ 15,000 ให้เป็น critical trigger ครับผม
skill ของคานอนนะครับ เมื่อ boost เสร็จถ้า turn นี้เล่นเพลงครับ ดีดตัวเองขึ้นมือและ soul charge 1ครับผม แล้วก็เอาอีกข้างเหมือนจะบิดนะยังก่อนครับผม
เหมือนตะกี้จะบิดตีฮะแต่ว่าเหมือนจะลืม skill อะไรสักอย่างหรือเปล่านะฮะ
แล้วก็ลืมจริงด้วยครับ skill ของมิเชลครับ เมื่อเห็น unit ตีเสร็จ soul blast ดีดขึ้นมือได้ครับผม แล้วก็เอามิเชล boost โคโคโรตีครับ 16,000
ก็ให้ไป 5,000 ให้เป็นเกียรติ2ครับผม
skill ของมิเชลอีกครั้งครับ ดีดโคโคโรเกนหนึ่งขึ้นมือครับผม แล้วก็ vanguard โจมตีไปเลยครับ 13,000 skill ของโคโคโรเก3นะครับ เมื่อตีครับลากเพื่อนได้ 1 ตัว แล้วก็ตัวที่ลงมานะครับ ด้วยเทคของเพลงนะครับจะบวกหมื่นครับผม
จังหวะนี้ปล่อยนะฮะ
และเช็คเป็น Critical Trigger ครับ ส่งคีย์ให้ van พลังให้ข้าง
และ damage check มาฮะไม่มี trigger ครับผม จังหวะนี้ทางฝั่งซ้ายงานเข้าแล้วฮะไม่มีต่อเลยนะครับผม
แล้วก็ทางฝั่งของ Hello Happy World นะครับ ยังมี skill ของเพลงที่สามารถเสกได้อีกหนึ่งตัวยังไม่ได้ใช้เลยครับผม และเอาโคโคโรโจมตีไปที่ vanguard เลยครับ 38,000
Take ไปฮะเรียบร้อยครับผมจบกันไปฮะ damage 6ครับผมซึ่งดูจากมือฮะการ์ดได้นะฮะแต่ว่าต้องปล่อย wave นี้เพื่อไปการ์ดอีก wave หนึ่งอยู่แล้วนะฮะผมผู้ชนะก็เป็นฝ่ายของโฮโลแฮปปี้โบนั่นเองนะฮะ
เอาละครับ และนี่ก็เป็น Decklist และ Record ของ BanG Dream สาย Hello Happy World แชมป์ของเรานั่นเองครับผม
และสำหรับใครนะผมที่อยากติดตามข้อมูลเกี่ยวกับงานแข่ง Cardfight Vanguard ภาษาไทยนะครับผมก็สามารถติดตามที่หน้าเพจของพวกเราได้ที่เพจ P'N Frigid นั่นเองนะผมทางเราจะมี replay การแข่งขันรอบจริงประจำสัปดาห์นะครับผม vlog งานแข่งใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ Vanguard format ภาษาไทยให้นะครับผมและก็สามารถติดตามข่าวสารงานแข่งประจำสัปดาห์ได้ที่หน้าเพจ PN Card Game ได้เลยนะครับผมสำหรับครั้งนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันหน้ากราบสวัสดีครับผม